เคยมีคนถามเราว่าชอบอยู่คนเดียวเหรอ พอมีคนเข้ามาทำไมถึงไม่เลือกเขา คืองี้ครับเราคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะคล้าย ๆ เรานะ คือเราไม่ได้ชอบการอยู่คนเดียว เราเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เหงาคนหนึ่ง แต่เราสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ดีและเก่ง จนมันถึงจุดที่ว่าเราสามารถรักตัวเอง และมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้ ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามา บางคนลืมแฟนเก่าไม่ได้ บางคนมีแฟนอยู่แล้ว บางคนคุยกับเราเพื่อแก้เหงาและหายไป บางคนเข้ามาทำให้เราชอบ แต่ความรู้สึกก็ดันไม่เท่ากัน บางคนเข้ามาเพื่อเรื่องบนเตียง ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก ถือว่า win-win กันทั้งคู่ ซึ่งเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีกำแพงหรือโลกส่วนตัวสูงเลย สิ่งเดียวนะครับที่เราอยากได้คือความจริงใจ ถ้าเขามีให้เรา ถ้าเขากล้าชัดเจนกับเรา เราก็กล้าเปิดใจครับ และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องอยู่คนเดียวมาตลอด ทั้งๆที่เราเนี่ยโคตรอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเลยทำไมวะเห็นความรู้สึกเราเป็นสนามเด็กเล่นเหรอที่จะเข้ามาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้อะ